สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงว่าถ้าภาวะลำไส้เรามีภาวะ dysbiosis แล้วเราจะแก้มันได้ยังไง จะแก้ไขมันได้ยังไง เพราะหมอเคยพูดคลิปเรื่องนึงไปว่า เออ มันจะมีแปดกลุ่มโรคอาการนะ ที่บอกว่าคุณมีภาวะแบคทีเรียไม่ดีสมดุลกันในลำไส้ คือแบบมีภาวะ dysbiosis คือตัวดีเด่นกว่าตัวไม่ดี ใช่ไหม กับมีอีกคลิปนึงหมอก็พูดเรื่องโปรไบโอติกไปให้ฟัง เดี๋ยวหมอจะแปะลิงก์คลิปนี้ไว้ให้ด้วยนะคะ แต่ในเนี้ยครั้งที่แล้วเนี่ยหมอพูดถึงแปดกลุ่มโรคว่าคุณมีภาวะอย่างนี้ แต่ไม่ได้บอกถึงการแก้ไข คลิปนี้จะมาพูดว่าถ้าเราเป็นอย่างนั้นนะ เรามีภาวะ dysbiosis แน่ๆเลย แบคทีเรียไม่ดีในลำไส้เราเยอะแน่ๆเลย เราควรจะปฏิบัติตัวยังไงคะ คุณหมอถามกันเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวหมอพูดให้ฟังว่าภาวะที่ไม่สมดุลในร่างในลำไส้ของเราเนี่ย มันทำให้ส่งผลกับหลายๆโรคมากๆ งั้นเราต้องแก้ไขภาวะนี้ค่ะ หลักๆเลยนะคะ หนึ่ง ไม่ ไม่ให้อาหารเลี้ยงมัน แบคทีเรียไม่ดีในลำไส้มันเยอะหรอ ไม่ให้อาหารเลี้ยงมันเนี่ยมันก็ตายโดยธรรมชาติของมันค่ะ ไม่ใส่อาหาร อาหารที่แบคทีเรียไม่ดีชอบเนี่ย พวกแบดแบคทีเรียเนี่ย อะไรบ้างคะ น้ำตาล น้ำตาลสูงๆ แป้งขัดขาวที่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้เร็ว คุกกี้ เค้ก โดนัท ครัวซอง ไอศครีม พวกนี้ค่ะ เปลี่ยนเป็นน้ำตาล น้ำตาลพุ่งกระฉูดเลย หรือเราไปกินน้ำตาลเลยอะ เข้าร้านสะดวกซื้อไปดูดอะไรเนี่ย อะไรต่างๆ ชาอะไรต่างๆ ที่มันใส่น้ำตาลเยอะๆ หรือของหวานหวานๆ พวกคนขับรถทางไกล ฉันต้องการกิน เอ่อ เพิ่มพลัง พวกนั้นค่ะ น้ำตาลทั้งนั้น เอ่อ พวกนี้ค่ะ กระตุ้นการอักเสบในร่างกาย แล้วแถมไปเลี้ยงอาหาร ไปเป็นอาหารให้แบคทีเรียไม่ดี เราต้องการที่จะปรับสมดุลข้างใน เราต้องไปลดอาหารมัน งดน้ำตาล งดแป้งขัดขาว กินน้ำตาลที่มาจากธรรมชาติ เพราะมีไฟเบอร์ น้ำตาลจะไม่ขึ้นเร็ว หัวเผือกหัวมันฟักทองแครอทข้าวกล้อง อย่าเป็นแป้งที่มาขัดขาวเป็นข้าวขาวแล้ว อย่างเงี้ยก็ยังดีไม่เท่านะคะ เออ ก็คืองดน้ำตาลและแป้งขัดขาว ต่อไปก็คืองดไขมันทราน ไขมันทรานก็กระตุ้นการอักเสบ และไขมันมันๆเนี่ย ไขมันก็เป็นอาหารของแบคทีเรียตัวไม่ดีเหมือนกัน แต่ไขมันตัวดี ไขมันดีๆ โอเมก้าสามต่างๆ ควรทานค่ะ เพื่อจะ เอ่อ ทำมันพวกนั้นน่ะ พวกอาหารไม่ดีเนี่ย อาหารที่มันไม่ดีไม่มีคุณภาพเนี่ย แบคทีเรียไม่ดีก็จะ ก็จะชอบ เหมือนกับพวกอะไรหนอนมัน พวก พวกอาหาร พวกตัว อะไรกังสละกะหนอนเหนือมันก็จะกินขี้กินมูลต่างๆใช่ไหม ให้อาหารดีๆมาเนี่ยให้อะโวคาโดมันก็ไม่กินหรอกใช่ไหม เหมือนกันค่ะ ต้องใส่ไขมันดีๆเข้าไป ไม่ใช่ไขมันทราน เลี่ยงไขมันทราน คือไขมันจากการผัดทอดมาการีนต่างๆ ต่อไปเลี่ยงอีกอย่างนึงคือนมวัวและผลิตภัณฑ์จากวัว นมวัวเนี่ยเคลือบลำไส้เลยนะ แล้วก็ไปพอแบคทีเรียไม่ดีได้นมวัวไปเนี่ย โอ้โห มันดีด้าเลยค่ะ เพราะมันคือ เอ่อ น้ำเหลืองวัว ฮอร์โมนจากแม่วัว แม่วัวต้องท้องก่อน ถึงจะมีนมวัว ไม่ใช่วัวตัวเมียทุกตัวจะมีนมนะ แม่วัวต้องมี มีท้อง มีฮอร์โมนเอสโตรเจนผ่านไป ฮอร์โมนคุณก็ไม่สมดุลด้วย น้ำเหลืองวัวก็ด้วย แถมเดี๋ยวนี้เลี้ยงกันมียาปฏิชีวนะให้วัวเต้านมวัวอักเสบ มีตัวเร่งฮอร์โมน ฉีดฮอร์โมนเร่งให้วัวมันผลิตนมเยอะๆ งั้นเลี่ยงเลยค่ะ น้ำเหลืองวัวจะไปกินมันทำไม ลำไส้แล้วก็อักเสบ แบคทีเรียตัวไม่ดีก็ดีดาได้อาหารดีนะคะ เลี่ยง อาหารแปรรูปต่างๆ พวกหวานมันเค็มจัดๆ โอ้โห แปรรูปใส่ในซองถุงกรุบกรอบเก็บไว้ได้นานๆ งดเลยค่ะ พวกนี้ เอ่อ กินอาหารเป็น whole food จากธรรมชาติขึ้นมา แล้วก็อีกสิ่งอีกอย่างหนึ่งที่คนลืมคิดไปก็คือพวกเนื้อแดงเยอะๆ เนื้อสัตว์เยอะๆ มันกินเข้าไปมันไปหมักอยู่ในลำไส้เราค่ะ นู่น สามวันร่างกายเราแบคทีเรียตัวไม่ดี ได้เนื้อแดงหมักเข้าไปในลำไส้ ยิ่งคุณเป็นระบบขับถ่ายไม่ดีอีกค้างอยู่ข้างในนานอีก โอ้โห มันย่อยมันผลิตสาร ที เอ็ม เอ โอ ผลิตกลิ่น ผลิตอะไรอะสารฟีนอล แอมโมเนีย ท็อกซินต่างๆมากมายเลย ต้องเลี่ยงค่ะ ก็อาจจะกินได้ กินเนื้อสัตว์ได้ แต่กินพอประมาณอย่าเยอะเกินไป เพราะว่าคุณกำลังมีความภาวะไม่สมดุลในลำไส้ กินพวกไฟเบอร์พืชผักเยอะๆนะคะ อันข้อแรกเลยคือ หนึ่ง ไม่เลี้ยงอาหารให้มัน ข้อที่สองก็คือไปหาอะไรที่มันทำลายมันสิ ลดมันน่ะ อะไรบ้างล่ะที่มันไม่ชอบไปทำลายฤทธิ์มัน ไปทำลายประสิทธิภาพของไอ้พวกแบคทีเรียไม่ดีซะ คือกินน้ำมันดีๆค่ะ กลุ่มน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอกสกัดเย็น น้ำมันงาสกัดเย็น อะไรพวกนี้ค่ะ น้ำมันดีๆ มันจะทำให้แบบแบคทีเรียในลำไส้ที่แบบตัวไม่ดีที่มันจะเกาะแล้วขยายพันธุ์เนี่ยลื่นค่ะ หลุดลื่น หลุดลื่น อัน อันนั้นก็คือแบบว่าใส่ไขมันดีๆเข้าไป ใส่น้ำมันดีๆเข้าไป มันจะไปลดทอนประสิทธิภาพของแบคทีเรียตัวไม่ดี หรือไม่ก็กลุ่มพวก cider ค่ะ พวก apple cider vinegar coconut cider vinegar น้ำหมักอะไรต่างๆที่หมักแบบได้มีคุณภาพนะ ไม่ใช่หมักในถุงถังสแตนเลสอะไรอย่างนั้นนะ ต้องหมักแบบ โหลแก้ว หมักแบบไม่สกปรก มีฝาคลุม มีผ้าขาวบางกรองอะไรอย่างดี ไม่ใช่หมักแบบเฮ้ย สักแต่ว่าหมักๆกันไป ฟองฟอดอะไรอย่างนั้นไม่ได้นะ คือคุณต้องเติมแบคทีเรียดีๆเข้าไป พวกน้ำหมักพวกนี้ค่ะ มันจะเหมือนกับว่ามันจะมีพวกเหมือนอะซิติก มันจะไปทำลายตัวแบคทีเรียตัวไม่ดี แล้วก็ทำให้ฤทธิ์แผงฤทธิ์ได้น้อยว่าง่ายๆ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งไม่ให้อาหารมัน แล้วก็เอาอาหารที่มันไม่ชอบไปฆ่ามัน แล้วก็มีเรื่องอื่นๆอีกค่ะ เช่น อะไรล่ะล่ะ ความเครียด คุณต้อง control อารมณ์ให้อยู่ค่ะ ถ้าคุณเครียดร่างกายมีความเครียดเกิดขึ้นมา ฮอร์โมนคอร์ติซอลสูงมา ไปทำลายแบคทีเรียดีๆ ตายหมดค่ะ เคยไหมคะ แบบโอ้โห ช่วงนี้จะเครียดสอบ ท้องอืดอาหารไม่ย่อยเลย เออ นั่นแหละค่ะ เกิดจากความเครียด อันที่สองนอนให้พอ การนอนสำคัญมากๆ ช่วงที่หลับไป เซลล์ซ่อมแซมเซลล์ เซลล์ลำไส้ที่มันโดนทำลายวิลลายเฮี้ยนเตียน ก็สร้างขึ้นมาใหม่ บอกแล้วเซลล์เราเกิดตายเกิดตายทุกวันอย่าท้อใจค่ะ หมอบอกแล้วเม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยเจาะออกมาดู ใส่ไอโซโทปไอโอดีนเอากลับเข้าไปก็ได้นะ เห็นมันอยู่ในกระแสเลือดเราไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหาตัวเก่าไม่เจอเลยค่ะ มันสร้างใหม่หมด มันมีการ turnover rate มีการตายเกิดตายเกิดของเซลล์ งั้นคุณช่วยพักผ่อนช่วงที่คุณนอนได้ดีๆ growth hormone หลั่งดี ซ่อมแซมเซลล์ได้ดี นอนดีๆค่ะ นอนดีไม่เครียดหัดปล่อยวาง นั่งสมาธิผ่อนคลาย ช่วยหมดเลยค่ะ ช่วยแบคทีเรียดีๆในลำไส้ ออกกำลังกายบ้าง แต่อย่าหนักเกินออกแบบสม่ำเสมอ อาทิตย์หนึ่งสักสามวันต่ออาทิตย์ อืม ยังไงคะ เลือดก็ไหลเวียนไปที่ลำไส้ดี การเคลื่อนไหวลำไส้ก็บีบตัวดี แถมตอนออกกำลังกายขับสารพิษก็ดี สารพิษไม่คั่งสะสมในร่างกาย ดีหมดค่ะ การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีหมด แต่ไม่ใช่ทำจนเซลล์เสื่อมออกหนักเกิน ฉันหูยหมอบอกดี ฉันออกทุกวันไม่ไม่มีการพักเซลล์ กรดแลคติกก็คั่งอยู่ในกล้ามเนื้อ โอ้ปวดก็ปวด ฉันยังสู้ต่อ อะไรงั้นไม่เอาค่ะ พักผ่อนทางสายกลางนะคะ ต่อไปโดนแสงแดด แสงแดดนี่ดีมากๆ วิตามินดีนี่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ วิตามินแห่งชีวิตน่ะ ช่วย balance ฮอร์โมนเลยอ่ะ ถ้าแบบว่าคุณจะกระตุ้น boost ภูมิให้ร่างกายคุณแข็งแรง ฆ่าแบคทีเรียตัวไม่ดี ใช่ไหม แล้ว แล้วระบบภูมิคุ้มกันคุณสมดุล ระบบฮอร์โมนต่างๆคุณสมดุลโดนแดดเลยค่ะ นะคะ เอ่อ หรือถ้าไม่สะดวกโดนแดดจริงวิตามินดี ดีสาม นะคะ ขอเป็น ดีสาม ดีสาม ช่วย เอ่อ boost ภูมิได้ดีมากๆ ช่วยเราสมดุลของฮอร์โมนได้ดีมากๆนะคะ อืม ต่อไปงดสารพิษ สารพิษต่างๆ พวกนี้ค่ะ มันจะไปทำลายแบคทีเรียตัวไม่ดีหมด อะไรบ้างล่ะ เหล้า บุหรี่ เดินออกไปฝุ่น พี เอ็ม ที่ พี เอ็ม เนี่ยมันเข้าไปฟึบเข้ากระแสเลือดเป็น toxin อยู่ในร่างกายเลยนะ แบคทีเรียตัวดีๆเนี่ยเป็นตัวที่อ่อนแอกว่า ตัวของแบบเอางี้เหมือนคนดีกับคนเลวอะ ไอ้คนเลวมาก็ยิงเลย คนดีก็ฮ่าฮ่าอ่อนแอกว่า อย่างนี้เหมือนกันค่ะ แบคทีเรียตัว ตัวไม่ดีเนี่ยมันจะแข็งแกร่งมาก ตัวดีจะอ่อนแอกว่า งั้นคุณอย่าไปเอาพวก toxin สารพิษเข้าร่างกายค่ะ มัน มันตายหมด อ่า งั้นก็คืองดเลยค่ะ ยาฆ่าแมลง ซื้อผักผลไม้มาที่เราปลูกเองไม่ได้ แช่เบกกิ้งโซดาเลยค่ะ ล้างน้ำผ่านเยอะๆ เพื่อไม่ให้สารพิษมันคั่งเข้าไปในร่างกายนะคะ เหล้าบุหรี่งดด่วน ต่อไปอย่ากินยาทางการแพทย์พร่ำเพรื่อ ยาปฏิชีวนะต่างๆ โอ๊ยฉันป่วยปุ๊บกินยาปฏิชีวนะแล้ว ป่วยแล้วไม่พักผ่อนนะ ป่วยแล้วนอน ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆ เจ็บคอเริ่มอะไรเหรอ ฟ้าทลายโจรก่อนไหม คือกินอะไรขมิ้นชัน กินวิตามินซีธรรมชาติ มะขามป้อมอะไรอย่างนี้ก่อนไหม เสริมภูมิอย่างนั้นก่อนไหม อ่า ไม่ใช่ว่าป่วยปุ๊บฉันยาปฏิชีวนะอย่างเดียว แต่ถามว่าถ้ามันหนักเกินมันก็ต้องนะคะ อย่าปล่อยจนโอ้โหเชื้อเข้ากระแสเลือดปอดอักเสบ เธอก็ยังปฏิเสธยาปฏิชีวนะ หมอเคยเจอแล้ว ตอนนั้นเจอคนไข้แบบอักเสบในตัวมดลูกอะไรอย่างเงี้ย บอกว่าต้องกินยาปฏิชีวนะ บอกหมอ คือเลี้ยงแบคทีเรียดีๆในลำไส้มาแล้วไม่อยากกินบอกเฮ้ยไม่ได้ ก็เลี้ยงใหม่ได้นี่ คนเรามันจำเป็นเรื่องจำเป็นต้องกินก็ต้องกิน มันอักเสบคอเป็นหนองแล้วผ่าตัดมาเธอจะปฏิเสธยาปฏิชีวนะ เพราะว่าฉันกลัวแบคทีเรียดีๆในลำไส้ฉันจะตายหมด ไม่ใช่ค่ะ บางเรื่องต้องเทียบระหว่าง risk and benefit คุณค่ามันเกลี้ยง มันจำเป็นมันฆ่าแบบไปมาแล้ว คุณก็เสริมมันไปใหม่ กินอาหารดีๆ กิมจิ นัตโตะ เทมเป้ อะไรเข้าไปใหม่ หรือเสริมซองโปรไบโอติกเข้าไปเลย คิวแบคเข้าไปเลย อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ อืม ซึ่งแต่ก็คือแนะนำว่าไม่ใช่พร่ำเพรื่ออะไรก็กินตลอด แม้แต่กินพวกยาแก้แพ้บ่อยๆ ฉันแพ้เหรอ ผื่นแพ้น้ำมูกไหล ฉันต้องให้ต้องกินก่อนนอนทุกคืนเลย งั้นเดี๋ยวเช้ามาฉันก็เป็นภูมิแพ้ เช้ามาก็ต้องกินกินยาแก้แพ้ตลอด มันกดอาการค่ะ คุณไม่ได้ปรับภูมิคุ้มกันของตัวเอง คุณไม่ได้ดูแลลำไส้ดีๆเลย ยาพวกนี้ค่ะ กินเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ทำให้ภูมิเพี้ยนนะ เป็น autoimmune ได้นะ การมีคนบอกว่ากินยาแก้แพ้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปไปมาๆ turn กลายเป็นภูมิทำร้ายตัวเองแล้วเป็นไทรอยด์ เป็น เอส แอล อี แล้ว เพราะว่าคุณไปกดเขาสารแพ้มันก็ยังอยู่ในร่างกายแหละค่ะ ไม่ได้ปลดปล่อยไปไหนหรอก ใช่ไหม ไปบล็อกไว้เฉยๆ งั้นพยายามอย่าเลี่ยง เลี่ยง คือเลี่ยงกินยาที่มันพร่ำเพรื่อ แต่ถ้าจำเป็นก็ต้องกิน แต่กินแล้วต้องปรับเปลี่ยนตัวเองด้วย อ่ะ กินยาแก้แพ้ กินนู่นนี่นั่น แล้วคุณก็ต้องปรับเปลี่ยน เฮ้ย มาออกกำลังกายซิ นอนให้พอซิ ไม่เครียดซิ ลดอาหารน้ำตาลซิ ต้องปรับเปลี่ยนตัวเรื่องอื่นๆด้วย ไม่ใช่ว่าพึ่งแต่ยาอย่างเดียวแล้วไม่ปรับเปลี่ยนนะคะ อ่า แล้วก็อาจจะ อ่ะ พอเราปรับเปลี่ยนพวกนี้แล้ว แล้วใส่แบคทีเรียดีๆเข้าไปดีไหม ได้เลยค่ะ เพราะตอนนั้นก็คือเราต้องการรักษา dysbiosis แล้ว เราฆ่าตัวไม่ดีไปแล้ว ทำทุกอย่างที่สิ่งแวดล้อมไลฟ์สไตล์ของเราแล้ว คราวนี้เราก็ใส่พรีและโปรไบโอติกเข้าไป โดยที่จากธรรมชาติก็ได้เลยค่ะ พรีไบโอติกคืออาหารเลี้ยงมัน พรีไบโอติกเนี่ยสำคัญกว่าเลยนะ เหมือนเราจะคลองเราเน่าอยู่บนคลองแสนแสบนะ คุณบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีปลาเลยปลาไม่สวยใส่ซื้อแต่ปลามาเทใส่มันก็ตายหมดค่ะ คือซื้อแต่ตัวโปรไบโอติกมาใส่มันตายหมดค่ะ คุณต้องปรับสิ่งแวดล้อมตรงนั้น คือดูแลลำไส้คุณให้ดีโดยการกินพวกผักไฟเบอร์ต่างๆเข้าไปถั่วต้ม อ่า อะไรบ้างล่ะ กระเทียม หอมใหญ่ เอ่อ หอมแดง กล้วย ผงกล้วยดิบเบต้ากูแคน อ่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือใส่เข้าไปเลย เอ่อ คือแบคทีเรีย พวกอาหารเลี้ยงมันน่ะ แก่นตะวัน คิดอะไรได้อีก หน่อไม้ฝรั่ง อะไรพวกเนี้ยนะคะ แล้วเราก็สักพักนึง เราก็เสริมโปรไบโอติกเข้าไป หรือจะพร้อมกันก็ได้ค่ะ แล้วโปรไบโอติกเข้าไปก็มีกิมจิ นัตโตะ เทมเป้ ข้าวหมากซาวเครา มิโซะโยเกิร์ต อะไรที่มันเป็นหมักดองตามธรรมชาติ ไม่ใช่หมักดองแบบ เอ่อ เนื้อสัตว์หมักดองเป็นไส้กรอกอีสาน อะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่นะ คือมันต้องเป็นหมักดองโดยแบบว่าเป็นพืชผักมาหมักดองแล้วหมักดองแบบสะอาดนะ เป็นโปรไบโอติกค่ะ ก็คือใส่ทั้งพรีและโปรไบโอติกเข้าไป แต่คนก็จะบอกหมอว่าหมอมันไม่สะดวกเลยอะ ทำยังไงมาหาโปรไบโอติกกินกันทุกวัน พรีไบโอติกกินกันทุกวัน คิวแบกก็ได้ค่ะ คิวแบกที่หมอผลิตมานี่คือเป็นซินไบโอติกเลย มีทั้งพรีและโปรไบโอติกผสมอยู่ข้างในเลย โปรไบโอติกของหมอเนี่ยเป็นสายพันธุ์ฮีโร่สามสายพันธุ์ที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆ เช่นสายพันธุ์ที่เรารู้คือแลคโตบาซิลัส อ่า เอ่อ บิฟิโดแบคทีเรียม อ่า หรืออะไรล่ะ บาซิลัสโคแอคูแลน พวกนี้ค่ะ ลดภาวะลำไส้รั่วใส่แบคทีเรียดีๆเข้าไปเลย ซึ่งการศึกษาเขาบอกให้ใส่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้าน ซี เอฟ ยู ของหมอหนึ่งซองเนี่ยคือประมาณ แปดพัน ล้าน ซี เอฟ ยู ซึ่งกำลังพอเหมาะเลยค่ะ เอ่อ แล้วก็ เราใส่พรีไบโอติกเข้าไปข้างในของหมอจะใช้เป็น fructooligosaccharide สายสั้นที่ค่อนข้างเข้มข้นและบริสุทธิ์หมอใส่ถึง สองพัน มิลลิกรัม ซึ่งควรได้พรีไบโอติก สองพัน มิลลิกรัมนี่เยอะมากเพียงพอแล้วนะคะ เป็นอาหารที่เลี้ยงมันที่ค่อนข้างเพียงพอเลย แล้วหมอเลือก เอฟ โอ เอส เนี่ยคือ fructooligosaccharide เนี่ยเพราะว่ามันเหมือนเป็น เป็นพรีไบโอติกในนมแม่ ซึ่งเป็นเหมือนเกรดพรีเมียม เอ่อ ของหมอนี่เป็นนำเข้าจากทาง สวีเดน อิสราเอล อะไรโซน โซนนู้นนะคะ โซนประมาณนู้น เอ่อ แล้วก็เอาเข้มข้นถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือค่อนข้างบริสุทธิ์ มันจะมี แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ เก้าสิบห้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทานไปเลยวันละซอง อันนี้ก็ช่วยบำรุงลำไส้ของเรา แต่จะกินธรรมชาติก็ได้นะคะ แต่ถ้าคนไม่สะดวกจริงๆ มาหากิมจิ นัตโตะเทมเป้อะไรทานลำบากเหลือเกิน เทมเป้จะได้โปรไบโอติกที่ดีเนี่ย คุณก็ต้องกินเทมเป้สดนะ ถ้าคุณไปผัดไปทอดไปอะไรเทมเป้โปรไบโอติกมันก็ตาย คุณอาจจะได้แต่พวกไฟเบอร์จากถั่วเหลือง เพราะเทมเป้คือถั่วเหลืองเต็มเมล็ด แล้วเอามาหมักด้วยเชื้อราสายพันธุ์ไรโซปัสทำให้มันย่อยถั่วเหลืองง่ายใช่ไหม คุณถ้าเกิดว่าจะแบบไม่อยากกินเทมเป้สดก็ไปแบบ อะไรนะทำให้สุกนิดๆ อย่าให้โดนความร้อนเยอะค่ะ เดี๋ยวโปรไบโอติกมันตาย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคิวแบคของหมอเนี่ย หมอไปเช็คแล้วไอ้หนึ่งซองมีโปรไบโอติกอยู่ถึง แปดพัน ล้าน ซี เอฟ ยู ต้องให้ผ่านเท่านี้จริงๆเลย แล้วก็หมอไม่ไม่อัดเม็ดค่ะ ถ้าอัดเม็ดมันตายมี pressure หมอไม่อัดเม็ด หมอไม่ทำอัดมันไปยัดอยู่ในแคปซูล คือทำเป็นกรอกปากค่ะ โดยที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีนมวัว ไม่มีกลูเตน อ่า อะไรอย่างเงี้ย คือปลอดภัย ก็คือกินไปวันละซอง แต่ถ้าลำไส้คุณแย่มากๆ ก็อาจจะต้องเป็นสองซองต่อวัน เอ่อ แต่วันๆหนึ่งอยากกินโปรไบโอติกเกิน สองหมื่น ค่ะ หมอว่ามันมากเกิน มันทำให้ irritate ลำไส้ระคายเคืองลำไส้ท้องอืดท้องเฟ้ออะไรต่างๆได้ เพราะร่างกายยังไม่เคยชินอยู่ดีใส่แบคทีเรียดีๆเข้าไปเยอะเกินไปนะคะ หมอแนะนำว่าวันละซองพอเลยค่ะ วันละซองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จะสักช่วงหนึ่งถึง สองถึงสาม เดือน แล้วก็ถ้ามันเราหมดภาวะนั้นแล้วก็หยุดค่ะ ปล่อยให้มันขยายพันธุ์เอง ไม่ใช่ใส่มันไปเรื่อยๆ ถามว่าใส่อะมันก็อยู่ได้แค่ แค่เมตรแรกป่ะ ลำไส้เรายาว เก้า เมตรอย่างเงี้ย มันจะใส่ไปได้ถึงนู่นหรอ ให้มันขยายพันธุ์เองค่ะ โดยที่ใส่พรีไบโอติกเข้าไป ถ้าพรีไบโอติกของหมอที่ไม่ได้รวมโปรไบโอติกก็อยู่ในโปรเบต้าค่ะ มันเป็นเบต้ากลูแคนเลย มีมะลุมมะขามป้อม มีเชอร์เอ่อเชอร์รี่ acerola cherry ได้วิตามินซีจากธรรมชาติ มีอะไรอีกล่ะเห็ด อย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้มันเป็นพรีไบโอติกหมดเลย ถามว่าพรีไบโอติกกับโปรไบโอติกอันไหนสำคัญกว่ากัน หมอเคยทำคลิปไว้แล้ว ต้องมีพรีก่อน แล้วคุณกินโปรไบโอติกธรรมชาติก็ได้ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะมากินคิวแบคของหมอก็ได้ เป็นทั้งโปรไบโอติกบวกพรีไบโอติกอยู่ในนั้นเลย แล้วกินสักช่วงหนึ่ง สามเดือนหลังจาก เอ้ย ฉันเพลีย ฉันผ่าตัดมา ฉันร่างกายไม่มีแรง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่าลืมทำข้ออื่นด้วย งดน้ำตาล งดเอ่ออาหารแปรรูป ไม่เครียดนอนให้พอ ทำหลายๆปัจจัยออกกำลังกายโดนแสงแดด รับรองค่ะ ดีขึ้นหมอเคยเป็นมาทุกโรคแล้วจริงๆ หมอเคยเป็นผื่นคันนี่แบบเต็มตัวเลยนะ ต้องกินยาแก้แพ้ เกานี่เป็นเลือดๆสะเก็ดเต็มไปหมดเลยนะ เอ่อ ในหัวนี่มีไม่รู้กี่เม็ดเกากันแบบเลือดออกอย่างนั้นเลยอ่ะ หมอต้องฉีดยาแก้แพ้อย่างแรงอ่ะ เป็น ไอ จี อี เข้าไปเดือนละเข็ม เดือนละเข็ม เดือนละเข็ม อืม ซึ่งขนาดนั้นนะ พอรักษาโดยกินยาแก้แพ้ทุกอย่างในทางการแพทย์มาเนี่ย หกเจ็ด เม็ดต่อวันยังไม่หายเลยค่ะ ผื่นขึ้นตลอด เออ แล้วตอนนั้นหมอก็ทำเป็นหมอสูทำคลอดตีหนึ่งตีสองก็ไม่ได้นอน ไม่ได้เปลี่ยนตัวเองอะค่ะ จนปล่อยไปก็ใช้ยากดไป ใช้ยาแก้แพ้กดไป เป็นไงต่อคะ ไทรอยด์เป็นพิษ เออ เป็นพิษมากกว่าชาวบ้านเขาห้าเท่า ต้องมานั่งกินยากดการเต้นหัวใจ กินยาไทรอยด์ เอามาอะไรอีก ไมแอสเนียเกวิส หนังตาตก เฮ้ยอะไรอะ กล้ามเนื้อไม่มีแรงเดินออกลู่วิ่งอยู่จะล้ม อย่างนี้ค่ะ เกิดจากภูมิเรามันเพี้ยน เป็น leaky gut syndrome เป็นลำไส้ แล้วหมอปรับเปลี่ยนตัวเองมาหมดจนหยุดยาได้ทุกอย่างหายคนละโรคสุขภาพดีสดชื่นขึ้น เอ่อ หน้าตาผิวพรรณคือแบบดีขึ้นหมด หมอก็เลยมาแบบให้ความรู้เพื่อนๆว่า แล้วตอนนี้หมอกลัวมาก กลัวพวกสารเคมีพวกอะไรมาก หมอก็เลย เพราะว่ามัน มันเป็นอะไรต่างๆมาเยอะไง หมอก็เลยเนี่ยแหละค่ะ ทำในสิ่งที่หมอต้องระแวงมากๆอะว่าเฮ้ยในหนึ่งซองต้องมีเป็น แปดพัน ซี เอฟ ยู ก็ต้องจริงๆนะ สารอาหารต้องเพียวไม่มีสารน้ำตาลนมวัวไขอะไรที่มันมากระตุ้นไขมันทรานกลูเตนห้ามเลย เออ แล้วพวกนั้นต้องไปตรวจ ไอ โซ จี เอ็ม พี ว่าคุณต้องมีเท่านี้จริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหมอไม่อัดเป็นไอ้นั่นนะ บางคนบอกว่ากินยากไม่ยากเลย ง่ายมาก เออ บางคนบอก แต่ก็คือ กรอกกึ๊บเข้าไป เคี้ยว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  ตอนท้องว่างค่ะ ถ้าบางครั้งที่สมมติว่าเราอ่อนเพลียจริงๆ ก็วันนั้นหมอก็สองซอง แต่ทั่วไปหมอซองเดียว แล้วก็ตอนที่ หมอ ยังไม่ได้ได้ผลิตตัวนี้หมอก็กังวลไง หมอก็จะกินพวก โปรไบโอติกธรรมชาติ เอ่อ กิมจินัตโตะเทมเป้ แต่หมอก็รู้ว่ามันอาจจะไม่พอในบางช่วงของหมอ เพราะหมอก็ทำงานหนักนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ว่าถ้ามีภาวะ dysbiosis ตามที่หมอเคยพูดไว้ว่ามีกี่แปดกลุ่มโรคอะไรพวกนั้น ก็ต้องปรับเปลี่ยนลำไส้ให้ดี ถ้ามันไม่สะดวกจริงๆในการหาพรีและโปรไบโอติกมาทาน ก็ทาน คิวแบค ทานโปรเบต้าต่างๆ ก็ช่วยได้นะคะ แล้วก็ทำหลายๆข้อเหมือนที่หมอพูดมา โอเคค่ะ เจอกันในคลิปอื่นๆนะคะ ติดตามกันได้ค่ะ ทางหมอปุ้ม แพทย์หญิงศิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ ขอบคุณค่ะ